โชว์ไดเวอร์ค่ะ ลอสปริงกันปะทะกับตัวมาสเตอร์เดบลอสพร้อม เตรียมตัว Ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะน้องเดียของเรานะครับเป็นมาสเตอร์เดบลอสสีฟ้าค่ะลอสปริงกันที่กำลังวิ่งอยู่บนรอบตัวน้องเดียนั้นเป็นของฝั่งน้องคุณนั่นเอง เรามาลุ้นกันนะคะว่าคะแนนแรกนี้จะตกเป็นของใครค่ะอยู่ที่การ modify และเทคนิคในการ shoot ล้วนๆเลยทีเดียว แน่แท้เอ่ยเอาละ จะเป็นของใคร จะเป็นสีฟ้าหรือจะเป็นสีทอง และลูกนี้ขออนุญาตจดจดจ้องจ้องในสนามค่ะ โอเคค่ะ น้องคุณนำไปก่อน1คะแนน ลูกที่2ค่ะ โชเบ โชเบก่อนลูก เดี๋ยวโชเบก่อนก็ได้ลูก <laughs> เดี๋ยวค่อยปรับนะครับ โชเบโชไดเวอร์ โอเคค่ะ วาคิลี่นะครับปะทะกับมิลาดฟาฟเนียค่ะ พร้อมเตรียมตัว Ready set 3 2 1 go shoot ลูกที่2นะคะลงไปแล้วนะครับน้องเดียของเราใช้เป็นตัวมิลาดฟาฟเนียค่ะ ส่วนน้องคุณนะคะใช้เป็นตัววาลคิลี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-0คะแนน และลูกนี้น้องเดียจะแก้เกมมาตีเสมอได้หรือไม่นั้นเรามาลุ้นกันในสนามกันดีกว่า โอเค ตีเสมอ1เท่าค่ะน้องเดียค่ะ ลูกที่3โชเบโชไดเวอร์ค่ะ ไฮเปอเรียนปะทะกับตัวเลสลองจินัสพร้อมเตรียมตัว Ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วนะคะลูกนี้นะคะอุ้ยฉิวเฉียดนะคะติดขอบบอร์ดนะคะพี่นักก็ยืนเกรงตามเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็มาลุ้นนะคะว่าใครจะดูดแรงมากกว่ากันค่ะ และใครจะชูดแรงกว่ากันนั่นเอง และแล้วคะแนนนี้เป็นของไฮเปอเรียนค่ะ2คะแนน ลูกที่3ลูกที่4เสร็จจากคู่นี้น้องไอคิวกับน้องตรีนะคะ เตรียมตัวด้วยโชเบโชไดเวอร์ วาคิลี่นะคะปะทะกับตัวบาฮามุดนั่นเองค่ะ ลูกนี้นะคะอ๋อเมื่อกี้น้องคุณได้น้องไปทิ้งให้น้องเดียเฉยขอโทษ <laughs> พร้อมค่ะ เตรียมตัว Ready set 3 2 1 go shoot ลูกนี้นะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นคะแนนสุดท้ายover finish แล้วน้องคุณเข้ารอบค่ะ เดี๋ยวน้องเดียนะคะรอเป่ายิงฉุบนะคะ